ปึ้งดีๆนะ อย่าให้มันโดนกันนะ มันเจ็บนะ เบิ่งนิดหน่อย เบิ่งเขาเล่น
ปึ้ง
<laughs> เสียงปืน ปึ้ง ปึ้งลึง กางเกง <laughs> ก็ดึงขึ้นหน่อยสิหนู ดึงหัวกางเกงขึ้นหน่อย ดึงกางเกงอะค่ะ เฮ้ย มันยาวไป มันยาวหนูก็ดึงขึ้นอย่างนี้ไง อย่างเงี้ย ล่าละ <laughs> คันแข้ว คันแข้วสุด คน โอ้ย โอ้โห ล้มเลย โอ้โห ล้มเลย โอ้โห ดูคนยิง โอ้โห
มาแตกน้ำพี่โป่ง ในเรื่องพี่โป่ง
ไปจอดปั๊มพี่น้องเอ้ย ไปเห็นปืน
โอ้โห เป็นใจนะ พี่ปุ้ง
ปึ้ง โอ้โห นี่นี่นี่อยู่นี่อ่ะ
ปึ้ง
ปึ้ง
ทำไมที่ปึ้งก่อน
แม่ปิดห้องแล้ว แม่นอนแล้ว แม่ไปปิดห้องแล้ว อ้าว มาเป่าแคนกัน แคนจ้า แคน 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 เอาซ้อมเลยค่ะ <laughs> นางรำ <laughs> เป่าไหม
ไม่เป่าได้จะมา
ทำไมหนูไม่เป่า ไม่ ทำไมหนูไม่เป่า ถามหน่อย
วิจัยเผยอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อลดอาจทำให้ภูมิลดป่วยง่าย ตัดวงจรปัญหานี้ด้วย HMB และ YBG ช่วยเสริมทั้งกล้ามเนื้อและภูมิคุ้มกัน ดูแลให้ครบวงจร วัยเก๋าเรามีภูมิชัวร์ลองเลย
เป่า ถามหน่อย ก็เป่าเหมือนน้องเพชรอะ หนูเป่าเหมือนน้องเพชรเลย
ไม่เป็น
ฮะ ทำยังไงก็ไม่เป่า คุณพลอยอ่ะ คุณพลอยรำนะ ถ้าไม่เป่าคุณพลอยก็รำนะ เอาเพชรเป่า ว้าย เอาปืนออก มา เอาปืนมาให้ยายเก็บ โอเค ปืนมาให้ยายเก็บนะคะ อ่ะ ทีนี้รำนะคะ
เสร็จแล้วไหม
จ้า
เยี่ยม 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 ดูกันทุกคน
ลำเลยค่ะลำเลยค่ะ ไม่ค่ะไม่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 ค่ะไม่ โอ้ยเนาะ เห็นพอดีเลยเนาะเอาพอไปปิดไว้ ไม่เอาเลยเหรอ
เก็บก่อนนะ
มามามาให้ยายเป่าให้มา เอออย่ามาตีมาละหอยปืน ตรงปุ่ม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 เนี่ยหว่าด้วยเหรอ
ไปดัดก่อนนะ
เออนี่เจียมเลยมา
ปึ้ง
โอ้โห
ไม่ได้อีก
เออเออเออเจ็บนะ เจ็บนะ ตีแมงวันกัน เจ็บจัง โอ้เจ็บ
กลับบ้านคุยจีเจให้กลับบ้านดีกว่าไหม
กลับบ้านดีกว่า โอ้ยให้ยายกลับบ้านเหรอคะ โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยโอ้โหปึ้ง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 
พี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูดิ ปึ้ง
ปึ้ง โอ้ยแล้วพี่พลอยแล้วพี่ น้องเพชรบอกแค่ดีกว่าน้องเพชรบอกแค่ปึ้ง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 
เพชรโดนสามา
ไม่เอาอ่ะกลัวยายกลัวยายกลัวปืน
ทำไม
ไม่ชอบยายกลัว ยายกลัวยายไม่ชอบปืน มืด มืดเลย
เอาทำไมนะปึ้ง
เอาทางนี้ดีกว่า เออเออทางนี้เจ็บ โอ้ย หัวก็บ่ได้ไปวัดสิมีงานไปย้อมผมก็บ่ได้ไปย้อมแล้วเออ
อันนี้ไหม
ปล่อยมันหงอกขาวจนพ้นนี่เนี่ยอย่าไปทิ้งขยะสิลูกทำอะไร
กังกังกังอันนี้ กาอันนี้
ขายของกันเหรอ ขายของเหรอคะ
ขายของ
เอาลำลำลำเจ้าอ่ะ
เจ๊
เอาเพชรเป่ายายเจ๊เดี๋ยวน้องพี่พลอยลำเอาพี่พลอยลำ มาเอาปืนมาให้ยาย อ่ะ อ่ะเป่าเป่าเป่า อ่ะเป่า อ่ะเป่าอ่ะพี่พลอยเป่าพี่พลอยนะเป่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ที่ชอบ
ขายแคนเหรอคะ ขายแคนแล้วตังค์มาซื้อหน่อยซื้อซื้อ โอ้เนี่ยมันจะแตกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่า
ว้าย
แต่ไม่ปุ๊บปุ๊บ
ว้ายย่านอยู่เด้อ อ้าว ขอหนึ่ง
อันนี้ นี่จ้า ที่มาแล้ว มากลับมาก่อน
โอ้ยเป่ากับว่าปิด
นี่ก็ได้ฝากแค่ก่อนนะแวะ
แต่นี่มันเป่ายากนะมันไม่เหมือนแคนใหญ่นะอันใหญ่เพราะกว่าเนี่ย อันใหญ่มันจะเป่าง่ายกว่ากันเยอะเลย
เอาเก๊กไปก่อนนะ อันนี้
อ๋อมันมีอะไรเนี่ย
ไป
มันมีเชือกเหรอ เชือกเขาทำยังไงอะ
นี่สีแดง ไป
เนี่ยเพราะกว่า แคนใหญ่เนี่ย นะใหญ่
ไหวไหมไม่ไปเลยขายของอะไรอะ หาของเร็ว เอาไป แค่เอาไปเลย เอาไปไปไป ไป
ขายอะไรอ่ะ